สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ก็พาทุกท่านมาดูแปลงนาในช่วงค่ำๆนะครับ เพราะว่า ก่อนหน้านี้ฝนตกนะครับ ก็เลยไม่สามารถที่จะเปิดเครื่องแล้วก็ถ่ายคลิปได้นะครับ แล้วก็ไม่สามารถลงมาถ่ายคลิปในช่วงฝนตกได้นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับก็ไม่ว่างนะครับ วันสองวันที่ผ่านมานะครับ ยุ่งมากเลยนะครับ ก็เลยไม่ได้ทำคลิปลงมานะครับสำหรับวันนี้นะครับมาพูดคุยกันถึงเรื่อง คนที่ปลูกข้าวแล้วไม่มีน้ำ แล้วคราวนี้มันสิ้นเดือนสิงหาแล้วอยากตัดตัดได้ไหมนะครับ เดี๋ยวพูดถึงความสำคัญของช่วงเวลาในตรงนี้กันนะครับว่าการที่เราจะตัดข้าวเนี่ยจริงๆกำหนดสิ้นสุดในเดือนสิงหาสำหรับข้าวนาปีนะครับ ถ้าเป็นข้าวนาปังหรือว่าข้าวอายุสั้นนะครับ ก็นับวันเท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นข้าวร้อยวันก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า วันเท่านั้นนะครับในการตัด แต่ถ้าเป็นข้าวร้อยยี่สิบวันนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ วันนะครับ สี่สิบห้า วันขึ้นไปถึง หกสิบ วันนะครับ ไม่เกินนั้นเราสามารถตัดได้ แต่ถ้าเป็นข้าวนาปีนะครับ ข้าวนาปี ช้าสุดจริงๆก็คืออยู่ที่สิ้นเดือนสิงหาแต่สามารถเลทได้นะครับ เลทได้หนึ่งอาทิตย์แรกของเดือนกันยานะครับ ก็ขึ้นอยู่กับ ช่วงเวลาการปลูก แต่ถ้าคนที่ปลูกในช่วงเดือนมิถุนายนนะครับ ช่วงเดือนมิถุนาแนะนำว่าให้ตัดเฉพาะใบข้าวนะครับ ตัดเฉพาะใบข้าวก่อนกลางเดือนกันยานะครับ ก็สามารถตัดได้ในระดับนี้นะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวผมให้ดูเป็นภาพประกอบนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ คือเราสามารถตัดในระดับนี้ได้นะครับ ตัดระดับนี้หรือว่าอาจจะต่ำลงบ้างนิดหน่อย หรือว่าสูงกว่านิดหน่อยนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ในช่วงก่อนกลางเดือนนะครับ ถ้าหลังกลางเดือนกันยาไปแล้ว ครึ่งหนึ่งของใบข้าวนะครับ ครึ่งหนึ่งของใบข้าวนะครับ ความยาวมันประมาณเท่าไหร่เราตัดสักครึ่งหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่จะตัดนะครับ ปัญหานะครับ ปัญหาหลายๆท่านที่เจอแล้วก็เป็นเหมือนกันที่โทรสอบถามเข้ามาเนี่ย ปัญหาก็คือ ก่อนหน้านี้ ฝนไม่มีน้ำไม่มี ก็เลยไม่สามารถที่จะตัดได้ พอถึงเดือนกันยาฝน นะครับ แล้วก็ต้องการตัดตอนนี้คือวัชพืชขึ้นคุมมาก จะทำยังไงนะครับ ถามว่าจะทำยังไง คือหลายๆคนนะครับทักเข้ามาพร้อมกันก็คือเป็นเหมือนกันหมดนะครับ พูดง่ายก็คือไม่มีน้ำจะตัดยังได้ยังไงในช่วงเดือนสิงหาใช่ไหมครับ นั่นแหละครับ คือปัญหาที่หลายๆคนเจอ ก็คือเราไม่สามารถตัดได้แต่นะครับ ผมแนะนำไว้ก่อน ก่อนหน้านี้ผมเคยทำคลิปแล้วก็บอกลงไปแล้วว่า ก่อนสิ้นเดือนสิงหา ให้เราตัดเลย แล้วก็นับไปตั้งตั้งแต่วันที่เราตัดผ่านไปประมาณสัก หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ไม่เกินนั้น ต้องมีน้ำนะครับ ต้องมีน้ำพูดง่ายๆก็คือหลังจากเราตัดในช่วงปลายเดือนสิงหาเนี่ย ต้องมีน้ำเข้ามาแปลงนาเราก่อนกลางเดือนกันยา นะครับ พูดง่ายๆก็คือเราเสี่ยงตัดนั่นเองนะครับ ต่อให้ช่วงที่เราตัด มันไม่มีฝนแต่ว่าดินมันชื้นอยู่เราก็ตัดได้นะครับ แต่ถ้าหากเรามาตัดในช่วงเดือนกันยาทำไมผมถึงห้ามก็เพราะว่าข้าวเนี่ยมีเวลาสร้างลำต้นน้อยนะครับถามว่าตัดได้ไหมวันที่ห้าวันที่สิบกันยาตัดได้ไหมถ้าคนที่ปลูกเร็วนะครับในช่วงเดือนมิถุนาหรือว่าก่อนมิถุนาจริงๆไม่สามารถตัดได้นอกเสียจากข้าวคุณยังแบนอยู่ยังไม่กลมเลยนะครับตัดได้ไหมตัดได้แต่ว่าสิ่งที่แลกมานะครับสิ่งที่เราเสียไปนะครับที่เราต้องแลกกับการกำจัดวัชพืชในครั้งนี้ก็คือ รวงข้าวของเราจะเล็กลงถามว่า เทียบกับการไม่ตัด เป็นไงการไม่ตัดเราก็จะสูญเสียข้าวไปเยอะพอสมควรนะครับแทบจะไม่ได้ข้าวเพราะว่าหญ้ามันขึ้นคุมวัชพืชขึ้นคุมข้าวที่ได้มาก็จะไม่เยอะนะครับแต่ข้าวที่เราตัดในช่วงนี้เนี่ยพูดง่ายก็คือทิ้งไพ่ใบสุดท้ายแล้วยังไงก็ต้องเสี่ยงถ้าหากไม่เสี่ยงก็คือไม่ได้ มันก็ไม่มีปัญหาครับได้แต่ว่าข้าวเนี่ยพอถอดออกมาแล้วเนี่ย มันมีเวลาการสร้างลำต้นแค่อาทิตย์เดียวหรือว่าสิบวันประมาณนั้นก่อนที่ข้าวจะท้อง นะครับ อย่างมากก็คือสิบห้าวัน พอถอดออกมาคุณลองนับดูเลย ถ้าหากคุณตัดในช่วง วันที่ห้ากันยา คุณนับไปประมาณวันที่ยี่สิบกันยาคุณไปจับดูต้นข้าวคุณ เริ่มกลมแน่นอนพูดง่ายก็คือมันไม่มีเวลาสร้างลำต้นมากนะครับ เพราะงั้นเนี่ยข้าวมันถอดออกมาแล้วมันจะเริ่มกลมเลย พอมันเริ่มกลมแล้วเนี่ยถามว่ามันมีผลดีผลเสียไหมก็ดีครับข้าวเราท้องแล้วนะครับข้าวมันเริ่มท้องแล้วยังไงเราก็ได้กินข้าวแต่ข้อเสียก็คือต้นข้าวเนี่ยมันเล็ก มันจะไม่โตเท่าที่ควรเพราะว่าเราตัดไป ในช่วงต้นเดือนกันยาเองนะครับแล้วคนที่ต้องการให้ปุ๋ยเนี่ยแนะนำว่า อย่าเพิ่งให้แม้แต่ฮอร์โมนนะครับห้ามฉีดห้ามให้นะครับ ในช่วงหลังจากที่คุณตัดนะครับ ถ้าเป็นข้าวที่คุณไม่ได้ตัดนะครับคุณให้ได้ตามปกติทั่วไปแต่ถ้าหากเป็นข้าวที่คุณตัดเนี่ยคืออย่าให้ปุ๋ยอย่าให้ฮอร์โมน รอให้ปุ๋ยรับรวงครั้งเดียวเลยนะครับในช่วงเดือนกันยานะครับ นี่คือปัญหาของคนที่ จะตัดข้าวแต่ไม่มีน้ำนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยมาตัดในช่วงนี้ได้ไหมได้ครับได้ ต่อให้เป็นช่วงสิบกันยาหรือสิบกว่ากันยาถ้าหากว่าต้นข้าวยังแบนอยู่นะครับจับดูโคนนะครับไม่ใช่จับดูปลายนะครับ จับดูโคนต้นยังแบนอยู่ คุณตัดได้เลยนะครับแต่นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกว่าเราต้องแลกมากับการที่เราจะได้รวงข้าว จากใหญ่ๆก็กลายเป็นเล็กนะครับแต่ถ้าคุณไม่ตัดก็คือมันก็ไม่ได้ข้าวก็อย่างว่านั่นแหล้วเนาะ แต่นะครับวิธีอีกวิธีหนึ่งก็คือการแก้ปัญหาในจุดนี้ก็คือเราตัดเฉพาะใบข้าวทิ้งนะครับใบข้าวมีความยาวเท่าไหร่เราตัดทิ้งให้หมดเลยจนถึงสะดือข้าวหรือว่ายอดข้าวที่มันแตกใบนะครับในจุดนั้นตัดทิ้งเลยนะครับให้เหลือแค่จุดนั้นนะครับ ในช่วงตั้งแต่หนึ่งกันยาถึงสิบห้ากันยา หรือว่าเลทหน่อยก็อยู่ที่ ยี่สิบ กันยาเราตัดในระดับนี้ได้นะครับ แต่หลังจากนี้ตัดในระดับครึ่งหนึ่งของความยาวใบข้าวนะครับ ถามว่าตัวนี้ช่วยอะไรได้บ้าง ก็กำจัดดอกหญ้ากำจัดวัชพืชที่มันขึ้นสูงๆคุมข้าว แล้วก็ที่สำคัญก็คือกำจัดใบเลี้ยงข้าวที่มันอา อาจจะทำให้ต้นข้าวของเราล้มนะครับ สำหรับคนที่ตัดข้าวเพื่อกำจัดวัชพืชนะครับ แต่สำหรับคนที่ต้องการกำจัด ใบเลี้ยงนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ข้าวล้มเนี่ยคือคุณจะตัดช่วงไหนก็ได้นะครับ ไม่กำกับเวลานะครับ ไม่จำเป็นต้องปล่อยน้ำหรือว่าลดน้ำนะครับ คือคุณสามารถตัดได้จนถึงช่วง ต้นเดือนตุลาด้วยซ้ำนะครับ ต้นเดือนตุลาก่อนที่ข้าวจะถอดรวงด้วยซ้ำแต่ว่าตัดเฉพาะใบนะครับ นี่ก็คือการกำจัดใบเลี้ยงนะครับ การตัดเพื่อกำจัดใบเลี้ยงนะครับ หลายๆคนข้าวออกมาสวยออกมางามมากนะครับ ก็คือถ้าหากว่าปล่อยไว้เนี่ยมีโอกาสที่ใบเลี้ยงจะพาต้นข้าวล้มนะครับ เนื่องจากใบเนี่ยถ้าถอดออกมาสวยๆงามๆเนี่ยคือมันจะมีโอกาสที่จะ ทำให้ต้นข้าวล้มได้ในช่วงที่ข้าวมันเริ่มถอดรวงนะครับ เพราะงั้นหลายคนก็เจอปัญหานี้มาก็ต้องการกำจัดใบเลี้ยงนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ แปลงนาข้าวของผมก็คือหลังจากที่ตัดในช่วงต้นเดือนสิงหาตอนนี้ข้าวก็ไม่สูงมากนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ ในช่วงนี้ผมยังไม่ให้ปุ๋ยรับรวงนะครับ หลายๆคนคือเริ่มให้ปุ๋ยรับรวงกันแล้วนะครับ การให้ปุ๋ยรับรวงข้าวเนี่ย แนะนำว่าให้ดูตามสภาพนะครับ อย่างใบข้าวของผมนะครับ คือ ที่เห็นชี้ตรงแบบนี้นะครับ ชี้ตรงแบบนี้ จริงๆ ถ้าหากชี้ตรงแบบนี้สามารถให้ปุ๋ยได้แต่นะครับ สีใบข้าวนะครับ สีใบข้าว มันยังไม่พร้อมนะครับ ไม่พร้อมที่จะรับรวงนะครับ มันยังเป็นเขียวแบบอมอ่อนอยู่นะครับ ก็คือสภาพใบข้าวมันยังอ่อนแออยู่ ถ้าให้ไปเนี่ยข้าวของเรามีโอกาสน็อกปุ๋ยนะครับ แบบนี้มีโอกาสเป็นโรคได้นะครับ เป็นโรคหรือว่าเพลี้ยลง ไหม้คอรวงหนอนกอนะครับ มีหมดนะครับแบบนี้นะครับ เพราะงั้นนะครับการให้ปุ๋ยก็ดูสภาพด้วยนะครับ สภาพใบข้าวด้วยนะครับ นอกจากชี้ตรงใบข้าวต้องแข็งแรงด้วยนะครับ โอเคครับไว้พูดคุยกันในคลิปหน้านะครับ แล้วก็ต้องขออภัยอีกครั้งนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่ผมไม่ได้รับสายนะครับ หลายๆท่านนะครับไม่มีไม่ใช่ว่ามีแค่ท่านเดียวนะครับ ที่โทรเข้ามาสอบถามนะครับ หลายๆท่านจริงๆ คือผมไม่ได้รับสาย เพราะผมไม่ว่างจริงๆ ต้องขออภัยนะครับ ยังไงก็จะพยายามนะครับ ถ้าหากว่ามีเวลาว่างจะตอบคอมเมนต์แล้วก็รับสายจาก เอฟ ซี นะครับ ต้อง ขออภัยจริงๆนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีทุกท่านนะครับ